ต่อไปจะเป็นการ สอนบูทเพื่อน ก็ เราก็เลือกเป้าก่อนว่าเราต้องการตัวไหนครับ แทงยาวไปปึ๊บมาบูทยาวไป บูทยาว บูทยาวแล้วก็กดทิศทางที่เราจะไป นี่เห็นไหม ปึ๊บ บูทยาว กดที่ขวา spacebar แล้วก็ทิศทางที่เราจะไป ปึ๊บเห็นไหม แทงยาวคลิกขวา spacebar ทิศทางที่จะไป นี่ สำคัญมาก เอาไว้บูทศพ เอาไว้บูทปิดตัวชุบ นี่ ฝึกไว้ ถ้าเป็นไม้ก็ได้เหมือนกัน โป๊ะเห็นไหม บูทเพื่อน ในการบูทเพื่อน ในการปิดตัวชงปิดตัวชุบ ทำให้ตัวลำก็ได้ยิ่งบูทบ่อยๆตัวยิ่งลำ